เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์สุขภาพดี ปัจจุบันคนไทยเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อมากที่สุดประมาณ สามแสน คนต่อปีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบการเสียชีวิตด้วยโรคไม่ติดต่อ ห้า อันดับแรก ต่อประชากร หนึ่งแสน คนคือ หนึ่ง โรคมะเร็งทุกชนิด เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สอง โรคหลอดเลือดสมอง เสียชีวิต ห้าสิบสาม คน สาม โรคหัวใจขาดเลือด เสียชีวิต สี่สิบสี่ คน สี่ โรคเบาหวาน เสียชีวิต ยี่สิบห้า คน ห้า โรคเกี่ยวกับตับ เสียชีวิต สิบแปด คน ขณะที่ผู้ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อ มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ ประมาณ สิบสอง ล้านคน เข้ารับบริการสุขภาพในหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขในทุกปี และจากการสำรวจสุขภาพประชากรไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ประมาณการประชากรไทย อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป พบป่วยด้วยโรคเบาหวาน สี่จุดแปด ล้านคน และป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง สิบสาม ล้านคนค่ะ ส่วนใหญ่ระยะที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนจะเข้าสู่การป่วยเรื้อรัง หรือเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง มักจะไม่แสดงอาการ ควรหมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพมีความสำคัญ ทำให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ แต่เมื่อพูดถึงการดูแลสุขภาพแล้ว หลายคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน เรามีเครื่องมือช่วยสื่อความหมายสุขภาพของคุณ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์สุขภาพดี เป็นเรื่องพื้นฐาน ถ้าคุณมีความเข้าใจ เจ็ด สิ่งนี้จะช่วยการดูแลสุขภาพของคุณ และคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่ออย่างเช่น โรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูงได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เรื่องง่ายๆ จำได้แม่นยำ สอง วัด สอง ตรวจ และ สาม ปฏิบัติ สอง วัด หนึ่ง วัดระดับความดันโลหิต สอง วัดน้ำหนัก สอง ตรวจ หนึ่ง ระดับไขมันในเลือด สอง ระดับน้ำตาลในเลือด สาม ปฏิบัติตัว การปฏิบัติตัวเพื่อช่วยการมีสุขภาพดี สาม ประการคือ หนึ่ง กินดีมีสุขภาพดี สอง มีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอ สาม ไม่สูบบุหรี่